ขอเสียงดังกับพี่รุจเลยครับ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องกันหน่อยครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเรายกเวทีนี้กับพี่รุจเดอะสตาร์และน้องกันเดอะสตาร์ครับ
สองหนุ่มสามไมค์ ฮัลโหลเทียบอะไรดี ไม้สั้นไม้ยาว โอเค ครับ
ครับ พี่รุจง่วงไหมครับ
ไม่ง่วงครับ
อ่า
แข็งแรงดีครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มา สนุกสนานกับพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมตั้งแต่เช้า นะครับอ่าแล้วก็หลายๆคนอาจจะเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับอย่างครอบครัวหลายๆหลายๆครอบครัวนะครับหรือว่าหลายๆคนที่อาจจะเพิ่งตามมาทีหลัง
ครับ
นะครับก็วันนี้เชื่อว่าคนคงจะได้รับความสนุกนะครับแล้วก็ ความสุขใจกลับไป นะครับหัวเราะอีกอย่างกัน นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้พวกเราก็ เตรียมตัวมาค่อนข้างที่จะ ดีแต่ว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้างนะครับนั้นก็ต้องขออภัยไว้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าวันนี้พวกเราก็ นะอย่างนี้ก็นอนน้อยนะครับ
ครับ
ไอ้นี่ก็นอนน้อยพอกันนะครับเป็นเป็นพวก
นี่ นี่ก็นอนน้อยเหมือนกัน
sleepless เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่วันนี้เราก็เลยมีเพลงเพราะๆมาให้ทุกคนได้ฟังกัน
ใช่ครับผม
นะครับเอาอยากให้ใครฟังร้องก่อนครับ
น้องชายร้องก่อนแล้วกันครับ
ได้
โอเค
โอเค
งั้น <laughs> พี่รู้ต้องส่งให้กันสิครับ
เอาใหญ่ไหม
เอาเล็กๆพอเล็ก
เอาเล็กๆเอาเล็กๆนะครับอ่ะ ขอเชิญพบกับกันเดอะสตาร์ครับ เอา
ๆขอบคุณครับ
เอาเล็กๆไม่ใช่เหรอ เอาใหญ่ๆไหมเอาใหญ่ๆใหญ่ๆนี่คือ แชมป์ เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีหกขอเสียงให้กันเดอะสตาร์ด้วยครับ
ครับพี่เดอะสตาร์มากครับผม พี่รุจน่ารักมากๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะฟังกับเพลงแรกนะครับไปฟังเพลงสุดท้ายก่อนนะครับ แป๊กนะครับ ครับเพลงนี้นะครับ <laughs> เป็นเพลงในอัลบั้มใหม่ของกันนะครับ ชื่อเพลงว่า ครับ อ่าร้องกันได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ ดวงดาวจะสวยเท่าไร ไม่สวยเท่าดวงตาเธอ คงทำได้แค่นั่งมือเมื่อไม่มีเธอให้มอง ใครเดินเคียงคู่กันไป เห็นแล้วจิตใจรับรอง ไม่น่าทำให้เธองอนอยากพูดว่าฉันขอโทษ โทรเข้าไปอยากฟังเสียงเธอ ได้เจอแค่เสียงรอสาย ฉันได้เพียงถอดถอนใจผู้เดียว ทำไงเธอถึงจะยอมคืนดี งอเสียจนมันในใจเต็มที สำนึกแล้วว่าทำตัวไม่ดีอยากขอเธออภัยให้ฉันแก้ตัวอีกที เพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอกุมมือความเหงามันคืออย่างนี้ ใจเพ้อรำพันคิดถึงเธอ ดีกันเธอสงสารหัวใจฉันที ใจอ่อนสักนิดได้โปรดช่วยหายโกรธคืนได้ไหม เฝ้าอธิษฐานเบื้องบนช่วยดลใจเธอให้เปลี่ยน ไม่อาจลืมหน้าเธอลงเรื่องราวยังคงหมุนเวียน ยังไงก็ได้ขอเพียงแต่เธอคืนมาเหมือนเก่า เอาช่วยร้องดังหน่อยแล้ว โทรเข้าไปอยากฟังเสียงเธอ ได้เจอแค่เสียงรอสาย ฉันได้เพียงถอดถอนใจผู้เดียวว่า ทำไงเธอถึงจะยอมคืนดี งอเสียจนมันในใจเต็มที สำนึกแล้วว่าทำตัวไม่ดีอยากขอเธออภัยให้ฉันแก้ตัวอีกที เพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอกุมมือความเหงามันคืออย่างนี้ ใจเพ้อรำพันคิดถึงเธอ ดีกันเธอสงสารหัวใจฉันที เอาขอเสียงให้กันหน่อยได้ไหมครับ น่ารักที่สุดในโลกเลย เอาขอพูดดูมือหน่อยครับ พร้อมๆกันว่า ทำไงเธอถึงจะยอมคืนดี ง้อเสียจนมันในใจเต็มที สำนึกแล้วว่าทำตัวไม่ดีอยากขอเธออภัยให้ฉันแก้ตัวอีกที เพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอกุมมือความเหงามันคืออย่างนี้ ใจพารำพันคิดถึงเธอ ดีกันเธอสงสารหัวใจ ฉันที ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม ก็ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่ พี เอ็น จี นะครับจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็กันกับพี่รุจก็ได้มีโอกาสมา ทำกิจกรรมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งโอ้ขอบคุณมากครับ กลิ่นหอมมาแต่ไกลมากๆเลยนะ นะครับ อ่ะก็ เพลงต่อไปดีกว่านะครับเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าวันนี้นะครับพวกเรามาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเหมือนกับ พวกเราเป็นเป็นคนกันเอง นะแต่ว่าเราไม่ร้องเพลงกันเอง นะครับ จะบอกว่าคนกันเองเนี่ยสามารถที่จะมีอะไรก็จะเล่าสู่กันฟังได้นะครับ นั่นแหละครับเพลงนี้เลยครับ ทำอะไรไม่รู้ อ้าว เสียงหาย รักทุกคนนะครับ ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยิ่งตื้นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยกใหญ่ที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันให้เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ช่วยกัน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คิดถึงกันไหมครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็หวังว่าเราคงจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับผม คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ที่ยังมีฉัน อยู่ทั้งคน